โอ้แล้วเราจะกินได้ไหม
เยิ้มเยิ้ม เยิ้มเยิ้มครับ
ของหนูเป็นแล้วก็มะเขือเทศลงไป เรียบร้อย
สีสันน่ากินมาก
เหมือนที่เราซื้อแหละแต่เค็มไปหน่อย
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
ครัวในหอ
จ้าครัวในหอนะครับก็ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์เลยทีเดียว เนื่องจากว่าไม่มีเวลาถ่ายกันนะครับ แล้วเมนูที่เราจะมารังสรรค์กันในวันนี้ก็คือ
แฮมเบอร์เกอร์เนื้อไปได้เนื้อที่รส ไทยฟู้ดมาแล้วก็ สลัดผัก
ครับก็ เ
เบอร์เกอร์
บอร์เกอร์เนื้อกับสลัดผักนะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งแรกของเราสองคนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลย
ตระกูลผักของเรานะคะ แครอทกะหล่ำปีม่วงกะหล่ำปีธรรมดาผักสลัดแล้วก็อันนี้ก็ เป็น red cos green cos เหรอไม่ใช่ red oak green oak อะไรพวกนี้แหละ ก็จะมี
ก็อันนั้นเป็นการนั้นเป็นเมนูสลัด
ค่ะแล้วก็มี
ครับแล้วก็อันนี้
มะเขือเทศ มี
มี
ข้าวโพด
ข้าวโพด
มีไข่ไก่
ไข่ไก่
ชีส หอมหัวใหญ่ แล้วก็ เนื้อ
เนื้อจัด
แล้วก็
อันนี้
อันนี้ขนมปัง
ครับ ก็วัตถุดิบเหล่านี้ได้มาจากโลตัสล้วนๆนะครับมีเนื้ออย่างเดียวที่ได้มาจากไทยฟู้ดนะ
เดี๋ยวเราจะมาปอกหอมหัวใหญ่แล้วก็สับให้มันเป็นเล็กๆนะคะ เราจะใช้ในการหมักเนื้อ
อ๋อจริงดิ
ของเรา จริงจ้ะดูเขามาอีกทีนึงนะ แต่ ทุกที่เลย
เขาใช้
เขาใช้แบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ คือต้องบอกก่อนว่าเรา ไปหาซื้อไอ้เนื้อที่มันสำเร็จรูป ที่ทำแฮมเบอร์เกอร์ <coughs> มันไม่มี เราก็เลยได้คอนเทนต์เพิ่มขึ้นมาคือการทำ ไส้ของแฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์มัน
แฮมเบอร์เกอร์
เขาเรียกว่าโบราณชัดๆเลยเบเกอร์
<laughs> เรียก ยังเรียกไม่ถูกเลย เนื้อนี่เราหมักนานแค่ไหนครับ
ต้องนานมากแป๊บเดียวพอ เพราะว่าเรารีบกิน ประมาณสัก ถ้า มีเวลาหน่อยก็ประมาณสัก15 นาทีก็ได้20 นาที แต่ถ้าเราไม่มีเวลาก็หมักแค่5 นาที10 นาที
ก็กินได้เหมือนกัน คือถ้าหมักนานมันก็จะอร่อยกว่าหน่อย
หนูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า มันก็เข้าเนื้อแล้วมั้ง
ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ เป็นครั้งแรกของเราสองคนสำหรับเมนูฝรั่งฝรั่งแบบนี้นะครับ
ส่วนมากเรากินเลยครับ น้ำตกซกเล็ก
ใช่ น้ำตก ส้มตำ ซกเล็ก ข้าวเหนียว เป็นเมนูหลักของช่องเรานะฮะ <coughs> วันนี้ก็ออกลูกตอแหลนิดนึง ก็แค่เราไปเดินซื้อของเข้าบ้านแล้ว เดินไปเจอขนมปังที่มันใช้ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้นะครับ ก็เลยได้ไอเดียการทำคอนเทนต์ใน EP นี้ แล้วก็อยากกินด้วยแหละ เนื้อที่ไทยฟู้ดเขา อร่อยมากเลย ครั้งที่แล้วที่เราซื้อเนื้อเสือร้องไห้มาทำเนื้อมะนาวนะครับ มันโคตรอร่อยอ่ะ
เป็นเนื้อนำเข้า
ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนื้อมะนาวก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ
หอมเราเริ่มละเอียดได้ที่แล้วนะคะ
โอเคแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาทำอย่างอื่นต่อ
คือ
ไปกันเลย
ครัวในหอ
เราจะเริ่มหมักเนื้อกันเลยนะคะ
<laughs> เนื้อนี่เราใช้ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
เรากินกันแค่2 คนเราก็จะใช้นิดเดียว ประมาณ200 กรัม
นี่เป็นไงล่ะ เชฟ
ก็ในแพ็คอันนั้นมันเขียนว่าเรามีเนื้อแค่200 กรัม
เอ้ยเรา
ใช้ผงปรุงรส
ใช้ผงปรุงรสได้เหรอ
ใช่ครับมันแทนอะไรนะอะไรต้าต้าอะไรสักอย่างนั้นมันมีผงที่มันเป็นผงแบบ
คูโบต้า
ผงของเขาอะ แต่ว่าเราอะไม่ได้ซื้อมามันมี2 อย่างนะอะไรก็ไม่รู้ มันจะเป็นผงเสือเอาผงเหลือง
อ๋อ คือในคลิปก็บอกว่ามันมีผงที่เราต้องใช้
ใช่
แต่ทีนี้เราไม่ได้ซื้อ
เราไม่รู้ไงว่าอันนั้นมันเป็นผงที่แบบสำหรับทำ
และนี่คืออะไรครับ
เบอร์เกอร์เกลือค่ะ
ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ คือ เราจะไม่ใส่น้ำปลา
<laughs> เหม็นคาวไงเอาแบบเบอร์เกอร์มีน้ำปลาด้วยเหรอคะ
อ๋อ ก็ไม่รู้ไง
ประเทศ ต่างประเทศเขาไม่ใช้น้ำปลานะคะเพราะส่วนมากเขาใช้เกลือเรือ อะไรวะเดี๋ยวหนูดูกัน
ผงปาปริก้า
ไม่ใช่มันเป็นผง
ผง 阿拉斯ก้า
ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยเพื่อให้มันเกาะติดกัน
อ้าวน้ำมันพืชมันไม่ได้กันมันติดกันเหรอครับ
ไม่รู้
<laughs> เขาคิดว่าน้ำมันพืชมันจะช่วยไม่ให้เนื้อมันติดกัน
แล้วก็ใส่ไข่
ใส่ไข่ด้วย พูดถึงทำเองมันก็ดีนะเราได้เรียนรู้อ่ะ
แล้วก็ หอมหัวใหญ่หั่นสับ
หั่นสับ <laughs> มันก็
ขั้นตอนนี้ เขาจะใช้มือขยำกันนะแต่ว่าเราจะ อนามัยหน่อยนึง
ใช้มือเลย
มันเละเกินไปต้องเอาเนื้อมาใส่อีกหน่อยนึงป่ะ ไข่มันเยอะ เอาเนื้อมาใส่ให้หมดเลยป่ะ
โอเคครับก็ณัฐวิทย์อยากมีส่วนร่วมนะฮะ ก็จะมาหั่น มะเขือเทศ กับ หอมหัวใหญ่เพื่อไว้ โปะ ตรง ชั้นของแฮมเบอร์เกอร์ ต้องหั่นทางขวาง
ข้างฝั่งก็ได้ค่ะ
มันต้องทางนี้เลย ที่เรากินอะ ตามร้าน ก็ครั้งแรกล้วนๆฮะ เรียนรู้ ลงมือทำ นี่เป็นไง จี๊ด หนาไปปะวะ
นะ
ไม่รู้ว่าเขาฝรั่งเขากินกันได้ยังไงนะ หมายถึงว่า แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆอ่ะที่เขาแบบ ลูกเดียวพอเหรอครับ
พอครับ จึงจะใส่สัก กี่ชิ้นน่ะเบอร์เกอร์หนึ่งอันใส่สัก2 ชิ้นก็พอแล้ว เรากินแบบไหนเดี๋ยวมันก็ไปรวมกันอยู่ในปากแล้วเบาๆหน่อยครับข้างล่างกับหัวมัน
หนึ่งห่อก็แบบนี้แหละครับ โอเคข้ามไปเลยแล้วกัน
ครัวในหอ
อันนี้เราจะทำอะไรต่อครับ
จีขนมปัง
จี <laughs> ทำแฮมเบอร์เกอร์ใช้คำว่าจีขนมปัง ก็ต้องขออภัยในเสียงเตาด้วยครับ ถ้ามาถึงตอนนี้มันจะมีเสียงเตารบกวนหน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นเตาอินฟราเรด มีทุกคลิปนะครับ <laughs> ที่ใช้เตาเนี้ย ใครโทรมาจ๊ะ เราจี่โดยไม่ต้องใช้เนยตั้งแต่ทีแรกเหรอครับ
จริงๆอ่ะถ้าเตาเราดีๆอ่ะมันไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราก็แบบใส่ให้มันกระทะแล้วมันไม่อันนี้นิดนึง
อันนี้เหมือน พวกสตรีทฟู้ดอินเดียเลย <laughs> ใส่เนยปุ๊บกลิ่นเนยก็มาเลย ใช้ที่คีบก็ได้นะครับ
คน ที่คีบเดี๋ยวมันคีบแล้วมันก็จะแตกนะ นี่พี่นัทไปกดมันยุบยุบไม่เงยขึ้นมาเลย
ไม่เป็นไร อันนี้เป็นของเขาเอง แปมแพมไหมครับ <laughs> ไฟแรงไปหน่อย อันนั้นก็จะไหม้แล้วนะ แพมแพม
อ๋อ เสร็จแล้ว
ครั้งแรกของเราครับ โอเค
เราก็จะเอา
มาสู่ขั้นตอน
ทำเนื้อ
ครับ
เราเอาเนยลงแล้วเราก็จะปั้นอันนี้ให้มันเป็นทรง มันจะเป็นทรงให้เราไหมนะ
มันปั้นยากนะเนี่ยเนื้อทำเล่นไป
หนูรู้สึกว่าเนื้อมันน้อยไปมันก็หนาไออะไรนะ
แต่มันแค่
อะไรนะ
แฮมแค่2ก้อนเองนะครับ
มีกลิ่นเนื้อเบอร์เกอร์เลยอ่ะ มันมีหอมหัวใหญ่แล้วมั้งมันก็เลยเป็นกลิ่นนี้
ใช่หอมมาก นี่เราสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว ใครว่ารัตวันทำได้แต่ส้มตำครับ เบอร์เกอร์ก็ทำได้ หรือเราจะเอามา mix รวมกัน
เอาอะไรมา
<laughs> เบอร์เกอร์ส้มตำ
เขาบอกว่า เราชอบ แค่ไหนก็ทำแค่นั้น
มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นแผ่นไหม
ใช่
ได้อยู่ ครั้งแรก หาประสบการณ์ <laughs> รู้แต่หอมมากครับ หอมกลิ่นเบอร์เกอร์เลย ไอเนี่ยกลิ่นของหัวใหญ่ นั่นออกมาเลย ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
<laughs> ก็ครั้งแรกอะ ครั้งแรกจริงๆเลยนะที่ทำ แต่ไอ้กินอะกินบ่อย
ได้แล้วครับ เราก็จะมาโปะชีสข้างบนให้ชีสมันละลาย
เจ๊อยากเห็นว่าอันเนี้ย แต่ถ้ากล้องมันเข้าไปใกล้เตาแล้วมันมีเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นเสียงเตา เบอร์เกอร์ชีส แวบ แวบ สองก้อน
ชีสละลายแล้ว
ตักเลย
ลืมลองผักก่อนหรือเปล่าครับ เอา
ไม่เป็นไรตักมาก่อนครับตักมาก่อน ครั้งแรกเราก็แบบนี้แหละเอาแม่งสดๆไปเลย เราลืมลองผักนะครับก็ จะเป็นสูตรที่ เอาผักไว้ข้างบน
ผักกาดขาวผักกาดหอมลองนะคะ แล้วก็เอา มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่
นิดหน่อย
ใครชอบเยอะก็ใส่ไป แล้วก็เอา
เนื้อ
เนื้อ
ลง แป๊บ เอ๊ะ เหมือนร้านแล้วอ่ะ
แล้วก็ตามด้วยซอส
กลิ่นเนื้อมันคลุ้งเลยเนี่ย
ของพี่นัท กินเป็นซอสพริกอุ้ยจุด พอ เยอะไป แล้วก็
ตามด้วย
มายองเนส อ้วนบวกอ้วน
เอ๊ะ
เพราะว่า แล้วก็ปิด โอ้แล้วเราจะกินได้ไหม
เยิ้มเยิ้ม เยิ้มเยิ้มครับ
ของหนูเป็นซอสมะเขือเทศ
ลนๆอ่ะ ทำกินเองก็แบบนี้แหละ
ก็ปิดฝา
เชฟ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมท้ายคลิปนะคะ ไปทำสลัดกันก่อนเลย
ครัวในหอ
เตรียมทำสลัดผัก อันดับแรก เราก็จะซอย
แพมแพม <laughs> เป็นเอาข้าวโพด มันหนักข้าวโพด
เรากินกัน2คนนะ เราก็จะแบบไม่ต้องเยอะมาก หั่นข้าวโพดก่อน เราชอบกินสลัดที่มันมีข้าวโพด บางคนก็กินแต่ผักนะ แต่เราว่ามันไม่อร่อย ก็กินใส่ข้าวโพดแม่งมันไปเลย จริงๆมีไข่ต้มด้วยนะ เพิ่ม พอแล้ว
แค่นั้นเหรอ
เอาแค่นี้แหละค่ะ พอแล้ว แค่เรากินก่อนเอา ก็ใส่ ผัก สลัดลงไป
ชามสวยเนี่ยได้มาจากไหนครับ
ร้านญี่ปุ่นมือสอง
แปม
แล้วก็จะซอย กะหล่ำปี เราจะมีกะหล่ำปีสองแบบกะหล่ำปีขาวธรรมดากับกะหล่ำปีม่วง ซอยละเอียดละเอียดนะคะ
กะหล่ำปีไทย
ใช่
แล้วสีม่วงนี่จากไหนจีน
ไม่รู้ ปลูกในไทยนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่า ไปเติบโตที่ไหน ต่อด้วยกะหล่ำปีม่วง สีมันสวยมากเลย
เพราะมันผ่าแล้วมันสวย
ใช่ อืดหรือยังก็ไม่รู้นะข้างล่างอ่ะ ขอโทษที่ทำเสียงดัง แล้วเราก็จะต่อด้วย ขูดแครอทลงไป อันนี้เราปอกแล้วนะคะ
เจ๊สวยงามมาก สีมันตัดกันดีอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องคุยหาข้าวโพดขึ้นมาก่อน
<laughs> เพราะว่า
ข้าวโพดมันอยู่ข้างล่าง แบบนี้
นี่ให้เหลืองตัดขึ้นมาอีก เราควรจะตัดเราควรจะใส่ข้าวโพดที่หลังนะ <laughs> เป็นไงครับทุกคน
แบบว่า
สวยงาม
ถ้าใครแบบอยากกินอะไรนะคะเรียกว่าอะไรนะ แบบเป็นผลไม้ก็ได้นะ
ใช่เหรอ
ใส่เป็นพวกแบบฝรั่งแอปเปิ้ลอย่างเงี้ย ต่อด้วยหอมหัวใหญ่ เราจริงๆเราชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้นแหละ แล้วก็มะเขือเทศลงไป เรียบร้อย
สีสันน่ากินมาก
เรามาต่อกันด้วยเทน้ำสลัดจ้า
เจ๊ ชอบน้อยใส่น้อย
ชอบมากใส่มาก
น่ากินอ่ะ น่ากินจริงๆนะ
เราชอบกิน น้ำสลัดเยอะๆ
สีมันตัดกันแล้วมันโคตรน่ากินอ่ะ
เราดูเหมือนเรารักสุขภาพนะ เรากินผัก แต่เรากินน้ำสลัดครีมนะ ตาคุ้มค่าของโลตัส อร่อยมาก
แพม
เดี๋ยวเราลองคลุกก่อนนะคะ น่ารักนะ เราไปได้จากร้านญี่ปุ่น มันหลอกลวงครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก จริงๆแล้วเราต้องทำแบบ
แบบไหนครับ
น่ากินว่ะ เหมือนอันนี้เลยอ่ะ ในเชสเตอร์กิลอ่ะ
ใช่
เชสเตอร์กิลมันก็ทำให้เรากินแบบนี้แหละ บ้านเรากินน้ำสลัดฉ่ำๆนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบมะเขือเทศแบบราชินีอ่ะ ลูกเล็กๆอ่ะ มันจะดูแบบสวยกว่านี้อีก แต่ทีนี้ว่าวันนี้เราไปหาซื้อแล้วมันไม่มี ก็เลยต้องกินเท่าที่มีนะคะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับก็เสร็จไปแล้วครับทั้งสองเมนูแล้วเดี๋ยวเราไปชมอินเสิร์ตกันเลย
ครัวในหอ
โอเคครับก็มาถึงขั้นตอนของการชิม เราจะเริ่มด้วยที่แฮมเบอร์เกอร์ มาจ้ะ เอาละครับมาก่อน
อะไรของหนู
นั่นแหละโอเค
มันจะอันนี้ไหมเนี่ย มันจะกินคำเดียวหมดไหม อืม
เป็นไงครับ
เหมือนที่เราซื้อแหละ แต่เค็มไปหน่อย
เดี๋ยวพูดเอากล้องอีก
เค็มจริงอ่ะ มีเค็ม
เกลือเยอะไป อ่ะ
เค็มไปหน่อย
ดูของผมบ้าง
โอ้ยน้ำ
เนื้อเค็มไม่เน้นครับ ครั้งแรก ใส่เกลือเยอะไปหน่อย ซอสจะจับ ก็อร่อยอยู่ อ่ะต่อด้วยสลัด
เราชอบอะไรเราก็เน้นอันนั้นนะครับ อันนี้เราชอบ ข้าวโพด
สลัดมันต้องอะไรบ้างครับแค่หั่นผักแล้วก็เติมน้ำสลัด
เมื่อกี้กินเค็มไปนิดนึงก็ตัดอันนี้ก็โอเคอยู่
อยากกินสลัดกระหล่ำม่วงมานานแล้ว นะจ๊ะ อร่อย เพราะว่ามันเป็นน้ำสลัด เพราะว่ามันเป็นน้ำสลัดสำเร็จรูปครับ มันก็เลยอร่อย มันไม่ใช่ฝีมือพวกเราหรอก
เขาอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ อร่อยนะ แฮมเบอร์เกอร์ก็อร่อยอยู่นะทำไปเล่นไป ครั้งแรกของเราก็ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
แปลก เนื้อมันติดเค็มไปนิดนึงแต่ว่ามันอร่อยแล้วอะ
ผมให้ประมาณ 8.5 หนึ่งคือ รัฐบาลเป็นคนทำครับเลยต้องให้เยอะหน่อย อร่อยจริง ก็ มีเวลาวันหยุดก็ใช้เวลา กับครอบครัวลองไปทำกันดูนะครับ เป็นเมนูที่ไม่ยาก โอเคนะครับก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเรา2คนด้วยนะครับ แล้ว EP หน้าเราจะทำเมนูอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยอร่อยจริงอะ มันไม่ได้ว่าไม่อร่อยแล้วแบบกินไม่ได้นะ
เนื้อมันอร่อย
ใช่